ถ้าเราจะพูดถึงวีรบุรุษที่ชาวแม่สอดจังหวัดตากเคารพนับถือมากเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงเจ้าพ่อพะวอกันใช่ไหมล่ะครับท่านเป็นนักรบในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับท่านเป็นนายด่านแม่ละเมานั่นเอง และท่านก็ได้ทำการต่อสู้รบกับพม่านะครับเมื่อครั้งในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยจนท่านเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบครับซึ่งวีรกรรมของเจ้าพ่อพะวอเนี่ยนะครับได้รับการกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบันครับแต่ว่ายังมีอีกพระองค์หนึ่งครับที่ชาวแม่สอดให้ความเคารพนับถือนั่นก็คือเจ้าพ่อขุนสามชนนั่นเองท่านเป็นเจ้าเมืองฉอดครับชาวแม่สอดเนี่ยให้ความเคารพนับถือไม่ต่างกับเจ้าพ่อพะวอเลย และในฐานะตอนนี้ที่ผมย้ายกลับมารับราชการครูที่บ้านเกิดของผมครับที่อำเภอแม่สอดเนี่ย EP นี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาเล่าประวัติของพ่อขุนสามชนเป็นประวัติที่หลายๆคนยังไม่เคยได้รับรู้ให้ฟังกันนะครับซึ่งประวัติที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันในความรับรู้ของคนทั้งสองจังหวัดนะครับนั่นก็คือจังหวัดตากและจังหวัดสุโขทัยครับซึ่งประวัติของพ่อขุนสามชนนั้นเนี่ยมันมีการบันทึกไว้อย่างคร่าวๆครับไม่ได้ปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากเท่าที่ควรครับโดยผมจะแบ่งเป็นตามความรับรู้ของชาวแม่สอดและความรับรู้ของชาวสุโขทัยที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกหลักที่1กันนะครับว่าประวัติของพ่อขุนสามชนเนี่ยถูกบันทึกไว้ว่าอย่างไรบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ กล่าวถึงพ่อขุนสามชนนั้นมีตำนานเจ้าพ่อขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดโดยตำนานคร่าวๆกล่าวว่าพ่อขุนสามชนท่านเป็นราชบุตรของพ่อขุนจันทร์คำเหลืองเจ้าเมืองฉอดและเจ้าแตงอ่อนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้ามุขขวดีครับและมีพระอนุชาชื่อพ่อขุนพุทธวงศ์ยนหงซึ่งเมืองฉอดในปัจจุบันเนี่ยเราได้สันนิษฐานว่าอยู่ในเขตอำเภอแม่ระมาดซึ่งอยู่เหนืออำเภอแม่สอดขึ้นไปครับและเมื่อพ่อขุนจันทร์คำเหลืองสวรรคตแล้วพ่อขุนสามชนราชบุตรพระองค์ใหญ่ก็ได้สืบราชสมบัติในเมืองฉอดแทนพระราชบิดาครับและต่อมาพ่อขุนสามชนก็ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าแม่มโนราครับพ่อขุนสามชนสืบราชสมบัติต่อมาไม่นานพระองค์ก็ทรงเริ่มทำสงครามแผ่ขยายพระอาณาเขตของพระองค์ออกไปครับและด้วยที่เป็นขุนศึกที่เชี่ยวชาญเชิงยุทธเนี่ยอาณาจักรของพระองค์จึงแผ่ขยายไปทั่วสารทิศครับประกอบกับพระองค์มีน้ำพระทัยอบอ้อมอารีรักไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินพ่อขุนสามชนจึงได้ปกครองเมืองฉอดอย่างร่มเย็นตลอดมาครับ แต่เราอาจจะเคยได้ยินมาว่าพ่อขุนสามชนเนี่ยพระองค์เคยทำยุทธหัตถีกับเจ้ารามครับหรือพ่อขุนรามคำแหงของเรานั่นเองและมีหลักฐานที่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นที่ตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับจนมีเจดีย์ยุทธหัตถีปรากฏให้เห็นกันในปัจจุบันครับแต่มีตำนานของชาวแม่สอดที่เล่าถึงสาเหตุที่พ่อขุนสามชนทรงทำศึกกับสุโขทัยว่า เป็นเพราะความเข้าใจผิดกันครับ เพราะก่อนหน้านี้ขอมสมาดโขนลำพงยึดอำนาจเป็นใหญ่ที่เมืองสุโขทัยและก็ทำการข่มเหงรังแกคนไทยมากพ่อขุนสามชนจึงดำริว่าจะต้องยกกองทัพไปตีเมืองสุโขทัยก่อนเพื่อล้มล้างอำนาจของขอมสมาดโขนลำพงและก็จะรวมไทยเข้าเป็นปึกแผ่นด้วยกันครับโดยมีสุโขทัยเป็นเมืองแม่แต่ขณะที่พระองค์ยกกองทัพไปนั้นพ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตในเวลาต่อมาเนี่ยกับพ่อขุนผาเมืองได้ปราบขอมสบาดโขนลำพงสำเร็จแล้วครับและในเวลานั้นพ่อขุนบางกลางเท้าก็ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยแล้วครับทรงพระนามว่ากมรเตงอันศรีอินบดินทราทิตเมื่อพ่อขุนสามชนได้ข่าวก็รู้สึกยินดีเป็นล้นพ้นครับแต่ก็ต้องเดินทัพต่อเพื่อต้องการเกลี้ยกล่อมให้คนไทยด้วยกันเนี่ยเข้าสวามิภักดิ์ต่อกรุงสุโขทัยหาได้ต้องการเข่นฆ่าคนไทยด้วยกันไม่ครับแต่ทางกรุงสุโขทัยเนี่ยไม่ทราบเรื่องครับเพราะพ่อขุนสามชนไม่ได้แจ้งเรื่องให้ทราบจึงเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นและเมื่อกองทัพปะทะกันครับยังไม่ทันพูดจากันเลยจึงเกิดการต่อสู้กันพ่อขุนสามชนกระทำยุทธหัตถีกับพ่อขุนศรีอินทราทิตครับและเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตอ่อนล้าและกำลังจะถอยล่นไปนั้นพ่อขุนรามราชบุตรก็เข้ามาช่วยจนขุนสามชนเสียหลักและบาดเจ็บหลายแห่งจึงถอยทัพกลับเมืองฉอดในเวลานั้นครับฝ่ายพ่อขุนศรีอินทราทิตก็ไม่ได้ติดตามซ้ำไปอีกครับเพราะเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกันขุนสามชนรู้สึกเสียพระทัยมากที่ลูกหลานไทยตายไปจำนวนมากเมื่อพระองค์หายจากพระประชวรแล้วก็ตัดสินใจสละราชสมบัติให้กับพระอนุชาคือพ่อขุนพุทธวงศ์ยนหงและตรัสสอนว่าให้ดูแลทุกสุขของราษฎรทุกคนเหมือนลูกหลานจงรวมคนไทยที่แตกแยกเข้าด้วยกันหากเกิดศัตรูที่เป็นคนต่างชาติจะมาเอาแผ่นดินจงรวมพลังกันขึ้นต่อสู้ตามความรับรู้ของชาวแม่สอดจังหวัดตากครับเข้าใจว่าพ่อขุนสามชนเนี่ยทรงเป็นคนไทยและได้ยกทัพไปตีขอมสบาดโขนลำพงเพื่อต้องการจะยึดกรุงสุโขทัยกลับมาให้กับคนไทยครับแต่ว่าบังเอิญไปเจอกับพ่อขุนศรีอินทราทิตที่ท่านทรงไปตีมาก่อนและก็ทรงครองราชย์เรียบร้อยแล้วก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกันครับจึงได้ทำยุทธหัตถีกันขึ้นครับซึ่งเป็นความเข้าใจผิดล้วนๆทางด้านตำนานของแม่สอดเนี่ยกล่าวถึงพ่อขุนสามชนและสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้นไว้ว่าแบบนี้ครับ แต่อีกตำนานหนึ่งที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยกลับกล่าวไว้อย่างตรงกันข้ามถึงประวัติและสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้นครับโดยกล่าวไว้อีกแบบว่า ในแผ่นดินของพ่อขุนศรีอินทราทิตราวปีพุทธศักราช 1800 เมืองตากหรือเมืองหน้าด่านทิศตะวันตกของอาณาจักรสุโขทัยได้ถูกขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดยกกองทัพเข้าล้อมเมืองตากไว้เจ้าเมืองตากจึงขอความช่วยเหลือจากกรุงสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตจึงยกกองทัพไปช่วยโดยมีพระราชโอรสองค์เล็กชื่อเจ้ารามซึ่งมีพระชนมายุได้19 ปีได้ติดตามไปรบในครั้งนี้ด้วย และยังกล่าวต่อไปว่าขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดได้ยกพลเข้าตีเมืองตากหลายครั้งแต่ก็ไม่อาจตีเมืองได้จึงตั้งค่ายล้อมเมืองเพื่อถ่วงเวลาไว้ให้ไพร่พลเมืองตากขาดแคลนเสบียงไปเองเมื่อทรงทราบข่าวว่ากองทัพสุโขทัยเดินทางมาช่วยเมืองตากขุนสามชนจึงได้จัดกำลังออกไปดักซุ่มโจมตีกองทัพสุโขทัยที่หัวขวาแนวเชิงเขานอกเมืองตากซึ่งเป็นช่องเขาที่กองทัพสุโขทัยต้องเดินผ่านแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตเห็นว่าลักษณะภูมิประเทศมีความเป็นที่คับขันจึงไม่ให้กองทัพเดินผ่านแต่อ้อมไปทางหัวซ้ายแทนขุนสามชนที่รอซุ่มอยู่นานไม่เห็นว่ากองทัพสุโขทัยจะเดินมาและได้ข่าวว่ากองทัพสุโขทัยอ้อมทัพไปทางหัวซ้ายจึงยกพลตามไปจนทันดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า พ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวาขุนสามชนเกื่อนเข้าขุนสามชนขี่ช้างศึกชื่อมาดเมืองจะชนเข้าช้างพ่อขุนศรีอินทราทิตพระราชโอรสได้เห็นเช่นนั้นก็ใส่ช้างเข้ารับมือไว้ และได้ชนช้างกับขุนสามชนดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งอีกว่า กูบ่หนีกูขี่ช้างเนกพลกูขับเข้าช้างพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชน ซึ่งการกระทำยุทธหัตถีในครั้งนี้นะครับทำให้ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดเนี่ยพ่ายแพ้ไปและยกทัพกลับไปเมืองฉอดครับพ่อขุนศรีอินทราทิตจึงทรงพระราชทานนามแก่พระราชโอรสว่าพระรามคำแหงดังปรากฏตามศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า ตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนีพ่อกูจึงขึ้นชื่อกูพระรามคำแหง เผื่อกูพุ่งช้างขุนสามชน และนี่ก็คือประวัติของพ่อขุนสามชนและสงครามยุทธหัตถีครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อขุนสามชนและพ่อขุนรามคำแหงครับจะเห็นได้ว่าความรับรู้ของคนในแต่ละพื้นที่จะมีความรับรู้และความเข้าใจต่อบรรพบุรุษของตัวเองในมุมมองที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ แม้เราจะรวมเป็นชาติไทยเป็นคนไทยเหมือนกันและก็ตามครับความคิดของคนแต่ละพื้นที่ก็ย่อมต่างไปในลักษณะที่เขาจะบูชาบรรพบุรุษของเขาครับ และท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันครับเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามากันได้นะครับไม่เฉพาะแต่คนจังหวัดตากและคนสุโขทัยเท่านั้นนะครับแต่เป็นคนไทยทุกๆคนเลยเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ร่วมรากเหง้าเดียวกันของเราคนไทยกันครับสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับหรือใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมแล้วก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อเราจะได้นำข้อมูลต่างๆมาถกเถียงกันเพื่อหาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ให้ชัดเจนมากขึ้นครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดตาก และอยากจะแวะท่องเที่ยวหรือสักการะพ่อขุนสามชนเนี่ยท่านสามารถไปที่ศาลพ่อขุนสามชนได้นะครับ ซึ่งศาลพ่อขุนสามชนเนี่ยตั้งอยู่ขวามือทางหลวงหมายเลข 105 สายตากแม่สอดนั่นเองครับ ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 70 ถึง 71 ซึ่งศาลเนี้ยเพิ่งสร้างเสร็จและก็ทำพิธีเปิดเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2523 ครับ เหตุที่สร้างศาลนี้ขึ้นนะครับ เล่ากันว่ามีคหบดีผู้หนึ่งเนี่ยเจ็บปวดด้วยโรคอัมพาตมาช้านานแล้ว แล้วก็ได้ฝันว่ามีผู้มาบอกให้สร้างศาลแห่งนี้ขึ้นตรงบริเวณที่เป็นศาลปัจจุบันครับคหบดีผู้นี้จึงสร้างศาลขึ้นถวายเรียกว่าศาลพ่อขุนสามชน นับแต่นั้นมาอาการของคหบดีผู้นี้ก็หายเป็นปกติเลยครับ ชาวบ้านในละแวกนั้นและชาวบ้านในเมืองแม่สอดเนี่ยจึงให้ความเคารพนับถือศาลนี้มากๆเลยครับและสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากไปเที่ยวชมเจดีย์ยุทธหัตถีของพ่อขุนสามชนกับพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ก็สามารถเดินทางไปได้ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ ซึ่งเจดีย์เนี้ยตั้งอยู่บนดอยช้าง ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตากจังหวัดตากในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งดอยช้างเนี่ยเป็นเนินเล็กๆเตี้ยๆครับ อยู่ทางเหนือของดอยพระธาตุขึ้นไป จะอยู่ห่างจากวัดพระมหาธาตุเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบมาให้ท่านผู้ฟังรับชมกันในวันนี้ครับ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และก็ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจ และก็รับรู้กันเท่าที่ควร ถ้ายังไงฝากคุณผู้ฟังติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับ EP นี้ด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆ ช่องนี้จะได้เติบโตกันไปพร้อมกับผู้ฟังทั้งหลายครับ วันนี้ Choice of History สวัสดีครับ